สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับอุ้ยเสี่ยป๋อนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูไร่อุ่นรักนะฮะเห็นเขาบอกว่าสวยนักสวยหนานะผมก็เลยต้องไปดูด้วยคนนะฮะแล้วผมจะพาทุกคนไปดูด้วยนะฮะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ที่จังหวัดตากอำเภอแม่สอดเนาะแถวบ้านเรานี่เองนะ เราก็ยังไม่เคยไปเนาะ เพิ่งกลับมาจากกรุงเทพใหม่ๆก็เลย มีสถานที่ท่องเที่ยวหลายที่เลยก็เลยไม่รู้จักก็เลยต้องไปดูนะ จะพาทุกคนไปดูด้วย เห็นเขาบอกว่าอยู่ในไร่ข้าวโพดนะ สองข้างทางก็เต็มไปด้วยข้าวโพดเนาะ เป็นวิวธรรมชาตินะแต่ว่าถนนดีก่อนถึงก็จะเป็น ถนนลูกรังหน่อยนึงก่อนจะถึงนะ เห็นเขาว่างั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะ จะไม่รีรอไม่ลีลาละจะไปดูกันเลยไป
เอาละครับ ตอนนี้เรา มาเอาตังค์แล้วนะ ตังค์เพื่อที่จะจ่ายค่าเข้าเนี่ย
She just smiled and rolled her eyes.
ที่ไม่ได้กระเป๋ามาใส่
She's heard all of my lines. I said, come on, girl, seriously.
ม้งหรือคนไทยเนี่ย
If I hadn't been so lucky, I'd be
หนูเป็น ม้งค่ะ
อ๋อม้งที่ไหนอ่ะ
shooting pool in my bachelor pad.
อยู่โพคะนี่แหละค่ะ
Cold Bud Light,
พี่ก็เป็นม้งเหรอคะหรือว่าเป็นคนไทยคะ
อ๋อเป็นม้งเหมือน
poker every Tuesday night, yeah.
กัน
In the shed, not one
อยู่บ้านอะไรอ่ะ
ห
broke
นูอยู่หมู่ 7 เนี่ยค่ะ
on the bed. My cash and a coffee can.
เจดีย์โป๊ะเนี่ยค่ะ เงินทอนค่ะขอบคุณค่ะ
Right here. Got a hopeless golf game.
โอเคนะ เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อยากเห็นหรือยังเนี่ย เห็นหรือยัง ต้องดูบันไดก่อน บันไดโคตรสุดยอด ดู นี่ ทางเดินลง นี่นะครับ นี่คือไร่ไออุ่นรัก เห็นหรือยังเห็นหรือยัง ใครอยากมาบ้าง ใครอยากมาบ้าง ใครยังไม่เคยมา ยังไม่เคยมาต้องรีบแล้ว ขณะนี้ดอกกำลังบานเลยเนี่ย ใครยังไม่เคยมา สวยจริงอ่ะดอกเนี้ยดอกอะไรวะ นี่คือดอกอะไรไง แต่ตอนเราออกไปนอกเข้ามาใหม่ได้ไหมเนี่ย คุณลืมของ นี่ไหนวะ โย จำได้ไหมเนี่ย
โอ้ย อ๋อ โยโยโย เพิ่งกลับมาจากกรุงเทพเหรอ
เออใช่
อ๋อ ถ่ายด้วยกันเนี่ยก็ถ่ายด้วยกัน โอ้โห
แต่งงานยัง
นาน แต่งแล้วเนี่ยเมีย
E O
ได้บ่ได้ก็เงินมา
เอาอะไรภาพไหนก็ได้
ใช่
กูบอกแล้วแต่
แล้วแต่นะ <laughs> เอาครึ่งตัวก็ได้
เอาให้
E O เป
โอเค
โอเค โคตรตลกอ่ะดูแล้วโหกูลงได้ไงวะ
เออ ครั้งแรกมันก็งั้นแหละทำไปทำมาเดี๋ยวก็ชินก็คล่องแล้ว บอกว่า อยากมาเที่ยว <laughs> อะไรไออุ่น ก็เลยมาก็มาสักพักก็น่าจะกลับไปบ้านแล้ว
เต็มภูเขาเลย สวยสวยสวย สวยจริงๆใครยังไม่มาก็มารีบมาเลยเนี่ย มีชิงช้าให้นั่งด้วยนะ เดี๋ยวเรา ไปนั่งชิงช้ากัน เด็กๆเขานั่งไปแล้วอ่ะ นี่มีซุ้มถ่ายรูปด้วย ซุ้มถ่ายรูป เดี๋ยวเราพาชม นี่คนกำลังถ่ายรูปอยู่
โอ้ย ก็เราถ่ายเลยค่ะถ่ายไปแล้วนี่
คนกำลังถ่ายรูปอยู่คน ถ่ายรูปเต็มเลยนะ นี่
แบบนี้ ให้แบบนี้
นี่ เยอะมากครับ
เย็น ให้แบบเนี้ย
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะกระเช้าเหรอ
ได้ให้มันเสร็จ
มีกระเช้าให้ถ่ายรูปด้วยนะ นี่มีกระเช้า ถ่ายรูป มีซ้ายขวาเลยเนี่ย อันนี้จะเบาหน่อย
ฟังเสียง
โยโยโย เก็บไว้ดีกว่าเดี๋ยวมันพัง นี่มีพระ รูป สักหน่อย ว้าว เอาละพอละพอละพอละ มีจักรยานให้ด้วยนะ นี่มี ที่ให้ขับจักรยานด้วยเนี่ย จักรยานดอกไม้ โอเค ไปต่อ คนถ่ายรูปเต็มเลย
เหรอ เอาหน่ะใส่แว่นเอาหน่ะจีใส่แว่น
สุดแล้ว มี พื้นที่ให้กางเต็นท์ด้วยนะ นี่เต็นท์มี 2-3 เต็นท์เนี่ย มีฟาง ให้นั่งเล่น โอ้ยนี่คืออะไรอ่ะ สวัสดีครับวันนี้เรา มาดูไร่ไออุ่นรักนะ ก็สวยดีนะเนี่ย ดอกอะไรไม่รู้อ่ะ เราไม่เห็นเขียนบอกเลย โย่ดอกสีม่วงๆเนี่ย เราก็มาเที่ยวกันเองนะเนี่ย
จ้าทำก็ไล่ยอดเลยทางไล่ยอดเลย หลายอย่างเนี่ย
โย่
50
อันนี้เป็น ที่
จ้า
สำหรับถ่ายรูปนะ นี่เป็นที่นั่งที่หนึ่งนะ สำหรับคนไทยก็โอ้ย เหี้ยเอ้ย ล้มนะ ทำไมเขาทำมาแบบ เอียงอย่างนี้ ที่นั่ง เอียงไม่เอียง เกือบจะล้มเนี่ย โย่ เหรอ ยังไง
ไหนกูดูดิไล่สวยเปล่า
สวยดิโอ้
โอ้โหเยอะใช้ได้
ยังสวยอ่ะมีตั้งหลายดอก
สวยเหรอ
เออ
สวยมากเหรอ
สวยดิ
เหรอ
อืม
มีดอกรักนะ
ดอกรักไม่มีเหรอ
ค่าเข้าเท่าไหร่
ค่าเข้า50 บาท
50
เออ
แต่เดี๋ยวจอมาเดี๋ยวจอพาสาวมาด้วย
เออไม่เป็นไร เห็นชัดไหมเห็นชัดไหมไล่อุ่นเนี่ย
เออชัดอยู่ชัดอยู่
เออเน็ตแรงก็อย่างเงี้ย <laughs>
มันอยู่ มันอยู่บนเนินเขาเหรอ
ก็ไม่ได้เนินเขาอ่ะ
มันอยู่ที่ไร่พื้นราบเหรอ
ไล่พื้นราบมันแหละแต่มันก็แบบมันก็ไม่ได้ราบก็ไม่ได้ราบเกินอ่ะแบบก็เป็นเนินเขานิดนึงอ่ะ
แล้ว สวยไหม
สวย ถ้าเข้ามาข้างในเลยอะสวย อยู่
อ๋อเข้ามาข้างในเลยสวยเลยใช่ไหม
เออ เออ
เข้าไปนี่คือว้าวเลยใช่ไหม
เออมาถึงตรงทางเข้าปุ๊บแบบว้าวเลยอ่ะแบบตรงเต็นท์ทางเข้าอ่ะ
อ๋อ
เออเสียตังค์ปุ๊บเห็นปุ๊บว้าวเลย ไม่เสียดายตังค์เลยอะ <laughs>
ว้าวเสียตังค์เนี่ย
เออ
เสียพวกนี้ว้าวเลยใช่ไหม
เออว้าวแบบตังค์ที่ให้ไป50 บาทนี่ลืมไปเลย
อ๋อเหรอ
อืม
มีมาใช่ไหมเอออย่างนี้ก็ได้นะก็โอเคแล้วถ้าเกิดสมมติว่าจ่ายตังค์50 บาทรอดลืมเลยเออโอเคอยู่
อืม แค่นี้นะ
อ่าโอเคโอเค
แค่นี้แหละบ๊ายบาย
เดี๋ยว
โอเคบ๊ายบายไปละ